เดี๋ยวแนะนำตัวทีนึง
แนะนำตัว
ใช่น่
ใช่สวัสดีครับพวกเรา BUS
รู้สึกยังไงบ้างกับ
ไงกับ งานชิ้นใหม่วันนี้ครับผม
เอาจริงรู้สึก <coughs> เขาเรียกอะไรอิ่มเอมใจเพราะว่าใช้คำว่า อิ่มเอมใจแหละคือเพราะว่าโปเต้เวกาคอนนี่เนี่ย
เรากินแต่เด็ก
เรากินแต่เด็กอันนี้กินแต่เด็กจริงๆแต่อนุบาลประถมเลย
กินจนอิ่มเลย
แล้วก็เห็นว่าเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นซอง packaging แบบนี้ตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าวันใดวันหนึ่งที่เรามาเป็นพรีเซนเตอร์ขนมที่เรากินแต่เด็กมันจะมีหน้าเรามาแบบวางไว้ที่เราเห็นทุกวันอ่ะเพราะมันก็แอบไม่ชินเหมือนกันเพราะว่าปกติเราก็เห็นเขาเรียกอะไรแพ็กเกจนี้มาตลอดอะไรเงี้ยพอมันมีหน้าเราก็รู้สึก
รู้สึกภูมิใจนะ
คนไทยคนแรก
การทำงานถ่ายรูปแต่ละรูปที่แบบว่ามาขึ้นหน้าซองอะไรอย่างเงี้ยสนุกไหมยากไหม create ท่ายากหรือเปล่า
จริงสนุกมากครับเพราะว่าสมมติพอมันเป็นขนมอ่ะแล้วมันก็มีแบบหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถ create ได้เอามาใส่นิ้วหรือเอามาแบบเป็นออมกรืออะไรเงี้ยก็แบบสนุกมากสำหรับฮันนะ
ไม่มีใครยอมใคร
ไม่มีใครยอมใคร
หมายถึงว่าตอนแบบอะไรไปถ่ายอะไรไปถ่ายคนแบบเกือบท้ายๆแล้วแล้วเหมือนเราก็จะเห็นว่าแบบเพื่อนๆก่อนหน้าเราถ่ายอะไรบ้างแล้วก็เห็นแล้วแบบเฮ้ยมันยอมมันไม่ได้อะไรเงี้ย
เพราะเราถ่ายไปกินไปได้
ใช่ครับ
ถ่ายไปเสร็จ
ผมถ่ายไปกินไป
แล้วก็ต้องมาเติมใหม่
ใส่นิ้วถือบ้างเนี่ยเดี๋ยวกินกินกินบ้างกินไปแบบว่าถ่ายไปกินไปครับ
TVC ก็สนุกนะเพราะเป็นแบบว่ามีจังเป็นกัปตันใช่ไหมฮะเราเป็นลูกเรือแล้วก็แบบว่ามีเด็กหลังห้องกิน
รถ
เอาเป็นรถผมเป็นกัปตันนี่
เป็นรถ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ยูซูฟู้ดนะฮะ
ข้างหลังก็มีเด็กกินขนมอยู่เราก็เฮ้ยใครกินแล้วก็แย่งกินเลย
ใช่
สนุกดี
นอกจากถ่ายรูปแล้วมีกิจกรรมได้มีอะไรที่เราได้ทำอีกในโปรเจกต์
ก็มี
ก็เป็น
มีตัว TVC ไปแล้วก็มีท่าเต้นด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็มีเพลงด้วย
โปเต้
หลายอย่างอยู่ครับ
สนุกเลย
เพลงติดหูมาก
เราขับร้องด้วย
เพลงติดหูมาก
แชร์หน่อยความรู้สึกตอนทำงาน ท่าเต้นหรืออะไรต่างๆนานาเป็นยังไงครับ
เราเริ่มจากเพลงไหมเพราะว่าท่าเต้นมาหลังเพลง
เพลงก่อน
ครับผม
เป็นเพลงที่ติดหูมากครับ
ใช่เป็นเพลงที่ติดหูจริงครับ
เพลงก็คือพี่โฟ
พี่โฟ
แล้วก็ภรรยาพี่โฟเป็นคนทำเพลงนี้ขึ้นมา
เขาให้ไอเดียยังไงคะบอกเพลงนี้ว่ามีไอเดียมาจาก
โปเต้ปาปริก้าคอนเน่ครับ
เราอยากจะให้ทุกคนติดหูกับคำว่าโปเต้ปาปริก้าคอนนี่
ใช่ใช่ใช่
จริงก็ติดจริงๆครับ
ทุกวันนี้พูดแบรนด์เดียวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ต้องพูดว่า
โปเต้ปาปริก้าคอนนี่
จริงมันเลยย่อมาเป็นโปป้าคอน
โปบาคานี่โปบาคานี่เย่เย่
กิจกรรมวันนี้ก็กรอบอร่อยแข่งกันสนุกเลย
ครับ
วันนี้ทีมไหนชนะนะ
ทีมกรอบ
ทีมอะไรเพื่อนไหมครับอยากจะขิงอะไรทีมอร่อยไหมคะ
ไม่ขิงครับมีผลงานบอกไปแล้ว ว่าชนะเล่นไหม
ก็เล่นกันสนุกไม่มีอะไรแต่เรื่องการแข่งขันบัสไม่ยอมกันอยู่
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเกมที่แบบว่าเพลิดเพลิน
ครับ
วันนี้มีอะไรบอก FC ไหมครับมาร่วมสนุกกันตั้งแต่แบบว่า
เขาแบบมากันตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตี 5ก็มารอแล้วครับแล้วก็นอกจากนั้นมันเป็นกิจกรรมที่เหมือนเราร่วมได้ทั้งทั่วประเทศเป็นจังหวัดเลย
หลายคน
มีคนร่วมกิจกรรมมา 5,000 คนครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนที่มา
ร่วมสนุก
สำคัญแล้วก็เหมือนแบบมาสนุกกับพวกเราในโปปาคอนครับ
ฝาก ตัวนี้หน่อยละกันเนาะแบบซื้อกันได้ทุกที่เลยนะ
คน
พี่ฮาร์ดแบบตรงกลาง
คนใหม่คนใหม่มั้งอะ
ผมก็ฝากโปเต้ปาปริก้าคอนเน่ด้วยนะครับ สามารถหาซื้อได้ทุกที่ง่ายๆเลยเอาจริงๆทุกคนผมรู้อยู่แล้วว่าทุกคนสามารถแบบหาซื้อได้ที่ไหนอะไรเงี้ย ก็ฝากไปซื้อแล้วก็สนับสนุนกันเยอะๆนะครับผม
ยูทูบฟูได้ผมอาหารยอด
ใช่ครับผมโปเต้ปาปริก้าคอนเน่ครับผมหน้าตาพวกเราเองนะ
เวทีไม่ตัดไปว่ามี
ส่วน BUS Day
คอนเสิร์ตครบรอบ2 ปี
ครบรอบ2 ปีเป็นวันเกิดครับวันเกิด
Sophomore
The Sophomore
2 ขวบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ2 ขวบแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วเป็นไงบ้างเหรอ
เป็นไงบ้าง
แก่ขึ้นปีหนึ่งครับโตขึ้น
แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งเนาะ
ปีหนึ่งแต่ก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเด็ก
ยังเด็กอยู่ใช่
แต่เป็นปีที่พวกผมรู้สึกว่ามันต้องค้นหาตัวเองประมาณหนึ่งค้นหาว่า BUS ว่า BUS จะไปไหนต่อประมาณ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยากรู้ว่า2 ขวบแล้วเป็นไงนี่ต้องไปดูกับให้กับเห็นกับตาที่คอนเสิร์ตนะครับ
จริงครับ
อันนิยามของขวบ BUS ของแต่ละคนเป็นยังไง BUS 2 ขวบนิยามไหม
สำหรับผมเหมือนพี่ปีสอง
พี่ปีสอง
เหมือนแบบว่าเข้ามหาลัยแล้วเราแบบปีที่แล้วปีหนึ่งอะแบบ freshie fresh
ข้าม2 ขวบไป
ปี
ปีสอง
น้อง
เปรียบเสมือนเนี่ยเปรียบเสมือน2 ขวบในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยเน็กพูดอยู่เน็กพูดอยู่ไหม
ไม่มันพูดคนเดียว
เรียกว่าอะไร
ขนาดอีกแล้ว
ชอบพูดคนเดียวคุณชอบพูดคนเดียวเนี่ย
น้องเน็กน้องเน็ก
เล่นไมค์ไม่ได้เลยคนนี้
เขาพูดปี2ผมก็บอกว่าถ้าเกิดปี5ปี6นี่ต้องตอบว่าอะไรเนี่ยแต่เป็นการพูดคนเดียวว่าแล้วปี5
ปีห้าปีหกก็นี่ไงเรียนเฉพาะทางไง
ต่อโท ต่อโทต่อโท
โทเรียนหมอไป
ปี6
ปีผมเรียนไม่จบฮะ
อะไร
แม่ผมว่าเขาเรียกอะไร2 ขวบใช่ไหมครับก็คือเราเติบโตขึ้นเราถ้าเป็นใน part แบบว่าการทำงานเนี้ยเราก็เหมือนได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากขึ้นหรือบางอย่างที่เราใช่เหมือนเราต้องแบบค้นหาตัวเองมากขึ้นในแต่ละปีที่พอเราไม่ใช่เฟชชี่หรือเราไม่ใช่แบบว่า rookie ปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยใช่มันก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับตัว
ใช่ใช่
ชื่อก็บ่งบอกอยู่ประมาณหนึ่ง The Sophomore
ครับ
แต่ว่า
แปล
แต่ว่า
พี่ปีสองดังนั้นทุกคนอยากรู้
ใช่ใช่
ครับ
ทุกคนอยากรู้ว่าพี่ปีสองเป็นไงนะ
ได้คุยกับทีมงานยังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไร
โอ้ยตอนนี้ process ก็
ว่าจะเจออะไรบ้าง
plan ไปเยอะเยอะเยอะอยู่แล้ว
คุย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 ก็คุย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 อย่างนี้เลยครับ
เราคุยเหรอ
เป็นงานที่เราคุย
ตอนนี้คือ
ยังคุยครับเป็นงานที่เราคุยกันเยอะมากเพราะเราก็แบบ
นิดนึงได้ไหมว่าแบบว่าจะได้เจออะไรใบ้หน่อยใบ้หน่อย
สิ่งที่บัสไม่เคยทำมาก่อน
มันคือ
ใครที่พอจะใบ้ให้พี่ได้
มีใครแปลงร่าง
ผมบอกแล้วว่า
spoil แล้วแบบจะหลุด spoil ให้พี่เลย
เป็นสิ่งที่บัสไม่เคยทำมาก่อนครับ
โอ้
ไม่คือ
ขออีก2 keyword ได้ไหม
สอง keyword สอง keyword เนี่ยอันนี้เลย
อะไร
สอง keyword ไง
เลยเหรอ
จริงอ๋อ
อ๋อ
จริงมุก spoil
ผม get ละ
จริงมุกไปเบาๆนะเฮ้ยคนนี้ต้องเบาๆนะพี่คนนี้เขาหนักกว่าพี่ร้านแล้วเนี่ยเว้ย
ขอหน่อยขอหน่อยจริงมุก
ก็ BUS Day ครับ
เออ
ก็จะเป็นวันที่แบบว่า
เราจะได้ ทำอะไรที่แปลกใหม่กับ BUS ก็จริงๆในแง่การ performance อ่ะเราเคยทำหลาย ๆ แบบมาแล้ว ก็มีแบบไหนที่เรายังไม่ทำก็ เดากันไม่ยากหรอก
เหมือนเดิมได้เลย
อาไทยสรุปพี่กินให้หน่อย
สรุปก็คือ ถ้าใครอยากรู้ว่า spoil หรือว่าอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์เป็นยังไงนะผมวันที่6วันที่7นะครับผมเจอที่ศูนย์เศรษฐกิจครับ
เอเอมีเซอร์ไพรส์ไหมลูก
มีอยู่แล้วครับก็ถ้าเพื่อนๆมีเซอร์ไพรส์ผมก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ถ้าเพื่อนมีเซอร์ไพรส์เอบอกเอก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
มีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เดี๋ยวผมว่าอะไรอย่างนี้ดีกว่าหมายถึงว่าเดี๋ยวเราเจอกันใช่ไหมพี่เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันเดี๋ยวมันจะค่อยๆออกมาทีหน่อยทีหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
พอใกล้6 7ปุ๊บเดี๋ยวมันจะมาเลยเพราะตอนนี้มันอีกเดือนนึงฮะมุดตอนนี้ไงปุ๊บแล้วมันจะแบบเร็วไป
รอบหน้าเดี๋ยวพูดเหมือนเดิม
ตะบัดจอง
ไม่รอบหน้าเราค่อยๆออกมา
จองได้ตอนไหนบัตร
สามวันที่3วันที่4สามรอบสามรอบ membership ครับสี่รอบทั่วไป
สามสี่ไหน
October
ออกนะครับออก
October
34
25 68ครับผม
กดให้ทันนะกดให้ทันฝากบอกพี่อาร์ตหน่อยว่าแบบว่าวันที่จะกดบัตรต้องเตรียมตัวยังไง
2568
กดไม่ทัน
เฮ้ยแต่ว่าปีนี้ผมว่าวันนะ
ครูมีคาถาไหมลูก
ขอคาถากดบัตรที่ไวๆหน่อย
เอไปแล้ว ขอครูหน่อยมีคาถากดบัตรไหมลูก
ก็คือ กำเงินให้แน่นครับจะได้พร้อมตลอดเวลา
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เขาสแกนแล้วเขาสแกนแล้วก็ไม่กำแล้ว
กำเงินแล้ว ไม่เกิดคุณไป
จับโทรศัพท์
หน้าเซเว่นอีเลเว่น
อ๋อ
แต่ว่ามันมีวิธีหลาย ๆ แบบ
ครับผม
อ่ะเดีย Happy Birthday ย้อนหลังนะคะคุณชาย
เท่าไหร่นะ23
21พอพี่ ถ้า26ถ้า23
อ๋อ21
ไปก่อนเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่
แล้วระยะ ผมอยู่ตรงนี้เลย
23นี่23ตรงนี้
ไม่ใช่ผมยังไม่23
เหรอ
เดี๋ยวคนนั้น23ตอนปลายปี
เฮ้ยตอนนี้23แล้วเหรอ
พี่ไทยเป็นไง
ไม่แล้วอะไร23แล้วเหรอ
นี่23แล้ว
เฮ้ย
My God
แหม เราเล่นฉลองด้วยกันอยู่นะอะไรเนี่ย
พี่ไทย21เป็นไงเราได้รับความรักจากคนเยอะมากเลยครับ
ได้รับเยอะมากครับผมแล้วก็เป็นคือปีที่แล้วต้องบอกว่าปีแล้วตอนที่ผมอายุ 20คือผมอยู่ที่สเปนตอนนั้นคือเหมือนว่าไปกับพี่ยงใช่ไปทำงานแล้วที่นั่นก็เลยแบบไม่ได้มาอยู่ที่ไทยวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีพี่ยงให้ไปเดย์ผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอวันนี้ได้มาอยู่ที่ไทยแล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เป็นครั้งแรกไงที่เป็น BUS แล้วก็ได้ Happy Birthday
มีพี่ยงแฮปนี่ก็พิเศษอยู่นะ
พี่ยงแฮป แฮป
ให้ของขวัญกับเพื่อนๆหรือยัง
เอครับคนเดียวเลย
เฮ้ยแล้วเค้กอะไร
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
คนคือยังไง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง พอเมื่อกี้พูดว่าของขวัญใช่ไหมเอคนเดียวปุ๊บของขวัญ เค้กเนี่ยก็คืออีกคนที่เหลือให้เค้กผม
เว้นวรรค
เว้นวรรคนานไปหน่อย
เพื่อนยกเค้กมาเราอยู่ไหนนะลูก
เค้กเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ตอนยกเค้กมาคุณแบบว่าคุณ
ไปอยู่ไหนนะ
คุณออกไปอยู่ข้างนอกไง
ผมรู้ไงว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ผม
ก็เลยวิ่งหนี
เลยเซอร์ไพรส์กลับ
ซ้อนแผนอีกทีหนึ่ง
ใช่เปล่า
ใช่
เขาวิ่งออกกระจกแบบห้องเต้นครับ
วิ่งออกกระจก
แล้วก็วนเข้ามาทางเข้าอีกรอบ
แล้วเพื่อนห่วงไหมอ่ะแบบว่ายกเค้กมาแล้วเจ้าของวันเกิดไม่อยู่
เขาก็เลย
ผมก็เลย happy birthday พี่ฮาร์ทเลยตอนนั้น
แต่งหน้าผมด้วยเค้กไปหน่อย
ก็คือให้ของขวัญคนเดียวคือเอ
ใช่
ผมให้หอมเข้าไปครับให้หอมเข้าไป
ไม่แต่ว่าเอาจริงวันเกิดของขวัญที่ดีที่สุดคือผมว่ามันคือแบบว่าเขาอบอุ่นที่ให้กันแบบว่าไม่ต้องให้ของก็ได้แต่ว่าถ้าเราแบบว่า เออใช่อะไรอย่างเงี้ยกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบดีสุดแล้ว
พูดดีนะพี่ไทยพูดดี
แน่นอนไอ้นะ
ได้ของพี่ไทยหมดแล้ว
ไป
คนได้ของพี่ไทยไป
ก็นั่นแหละครับผม หอมหมาหอมแม่อะไรอย่างงี้
ล่าสุดคุณคนกับครูไปก่อเรื่องไว้ที่มิลานมิลานหล่อความหล่อมันกระแทกตากระแทกใจ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ปราด้านะ
น้องภูเชิญหน่อยภูเชิญหน่อย
พี่ภูพี่ภูใช่ไหมคะ
ลุกเปิดอกนี่มายังไงคะ
น้องภูก่อนเลย
มันแรงครับมันปลิวครับผม
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
ทำไมที่ร้านมีที่ไทยไม่มีอ่ะ
เพราะว่าที่ไทยลมไม่แรง โอเคเขามันลมแรงนิดนึงครับผมลงเครื่องไปแล้วก็ผมปลิวเลยครับ
ครับก็ตื่นเต้นนะครับ คือไปงานเขาใหญ่แล้ว ได้เจอศิลปินที่ตัวใหญ่เหมือนกัน เราก็ไปทักทายไปคุยบ้างอะไรก็ตื่นเต้นดีครับจริงๆขอบคุณแบรนด์ด้วยที่พาพวกเราผมและน้องภูไปด้วยครับผมจริงๆขอบคุณมากครับ
ได้เจอประสบการณ์อะไรพิเศษพิเศษไหมครับที่แบบไม่เกินฝันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆก็การแบบว่าไปแล้วเจอพี่ๆศิลปินที่เขาแบบเบอร์ใหญ่มากๆเราแบบว่าคืออย่างเช่นแบบอย่างแรกพี่เอไนเพนนะครับเจอแล้วได้แบบว่าทักทายได้คุยกันบ้าง แล้วก็พี่คาริน่านี่ก็ตอนแนะนำตัวกันก็ได้คุยได้แบบว่า บอกเขาว่ามาครั้งแรกนะอะไรพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยตื่นเต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยได้แลกเปลี่ยนกันเราก็เขินครับใช่
พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
พี่เต้ยด้วยก็พี่เต้ยนี่เป็นเรียกว่าเป็นพี่สาว เลี้ยงดูพวกเรามาทั้ง3-4 วันที่ไปด้วย ใช่ใช่
พี่พูดเราเจออะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วแบบประทับใจมากๆเลยไหมครับ
ว่าน่าเป็นการเจอสังคมใหม่ๆครับว่าตื่นเต้นครับเห็นว่าเจอเยอะแยะแล้วก็เจอทางสื่อต่างประเทศด้วยครับปกติก็จะเรียกว่าเจอสื่อไทยเนาะเราจะคุ้นชินกับการที่เราอยู่บ้านเราเจอสื่อไทย พอที่นั่นมาเจอสื่อต่างประเทศที่แบบโอ้โหตื่นเต้นเหมือนกันเวลาเขายิงถามมาแล้วก็มีโลกๆบ้างเรื่องแรกแต่ว่าก็ยังดีที่หมายถึงว่ามันต้องมีสติประมาณนึงนะครับก็ต้องแบบเตรียมความรู้เกี่ยวกับแบรนด์นะครับ
ยังติดตาม BUS อีกทั้งปีเลยเนาะ BUS ซิ่งยังอยู่เนาะ
อยู่ครับ ยาวๆเลยครับ
ไม่ฝากมาที่ฝากคอนเสิร์ต
ครับ
ทีมไหมคะ
ได้ครับ เฮ้ยผมอยู่อย่างนี้ได้ยินไหมครับอย่างนี้
ได้ยินครับผม
ก็ฝากอะไรนะฮะ
ซิง
เหมือนจะพูดได้แล้วเมื่อกี้
ให้พี่เนทฝากคอนเสิร์ต
ผมก็ฝาก Buzzing Japan นะครับผมเป็นรายการวาไรตี้ที่บัสที่สองคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันที่ญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่ชื่อมันบอกเลยครับผมแล้วก็เราได้ไปทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้ EP เท่าไหร่แล้วเพื่อน9แล้วครับผมว่าน่าจะมีอีกหลาย EP เลยเพราะว่าเรายังไปกันอีก ยังไปกันอีกเยอะ
กล้าอยู่เลย
ใช่ก็ฝากทุกคนติดตามครับคิดว่าน่าจะเป็น วันพฤหัสของทุกคนเป็นวันที่ดีได้มากขึ้น เมื่อทุกคนไปเจอเราที่ BUS พีเขาดูไอชาย1 ทุ่มวันพฤหัสนะครับ
ครับเราใกล้จะล้าน sub แล้วนะครับ
ครับผม
คอนเสิร์ตพี่เนทมาฝากคอนเสิร์ตซื้อบัตรเมื่อไหร่คอนเสิร์ตจะมีเมื่อไหร่คะ
อีกรอบไปฮะ
ไม่
ไม่ต้องคุยคนเดียวนะครับรอบนี้คุยรอบนี้มีไมค์ให้คุณนะครับ
ไม่เป็นคนเดียว
หรือว่าอยากเอาไมค์ไปยืนถือพูดคนเดียว
ครับ Happy Bus Day ครับ The Sophomore ขายบัตรแล้ววันที่ 3 4 นี้ แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ 6 7 ธันวาคมที่ศูนย์สิริกิติ์ก็ ไม่อยากพูดเยอะรอดูครับ
พี่เนทจะตัดผมไหมลูก
อันนี้ยังไม่มี plan ครับ แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งลงรูปผมสั้นไปรูปเก่าครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่ก็เลยเอาพูดรูปเก่ามาลง
โอเคนะคะ
ขอบคุณ